สรุปข่าวประจำช่วงเย็นในวันนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาดูกันนะครับ รายการต่อไปนี้เป็นเพียงการนำเสนอในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร ไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำชักชวน หรือว่ารับระดมทุนแต่อย่างใด การเลือกใช้บริการโบรกเกอร์ใด ๆ ในคลิปข่าวนี้นะครับจะเป็นไปตามความพึงพอใจของพี่ๆนักลงทุนนะนักลงทุนจะต้องทำการศึกษาในเรื่องของรายละเอียดความเสี่ยงให้ดีทุกครั้งก่อนทำการลงทุนเลยครับ สนับสนุนโดย Forex4You ครับชวนเพื่อนเข้ามาเทรดกับเราในวันนี้ รับโบนัสฟรีทันทีมากมายตามภาพนี้เลยนะครับ และยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในแคปชั่นที่ผมส่งให้นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ XM ครับเปิดบัญชีวันนี้รับฟรีทันทีนะครับนักลงทุนโดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน เฉพาะลูกค้าใหม่เท่านั้นนะ และอย่าลืมว่า XM นั้นยังมีโปรโมชั่นประจำเดือนอีกด้วย Interstellar Group ถอนไวได้เงินทันทีเพียง 2 นาทีทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง และยังมีนะครับประเภทบัญชีแบบ free swap ด้วยถ้าใครสนใจ Line ID อยู่ที่ด้านล่างแล้วแอดไปติดต่อสอบถามกับโบรกเกอร์โดยตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ มีข่าวรายงานเข้ามานะครับนักลงทุนครับ ธนาคารกลางสหรัฐนั้นมีมติไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ย คงเอาไว้ที่ระดับเดิม 5.25 ถึง 5.5%แต่ก็ยังไม่บ่งชี้นะครับว่าจบรอบแล้ว ยังเปิดประตูสำหรับการขึ้นดอกเบี้ยต่อ เน้นย้ำจัดการเงินเฟ้อที่ยังสูงอยู่ครับ นี่เป็นคำพูดในคืนที่ผ่านมานะครับ ในเอกสารข่าวเผยแพร่ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับระบุว่าตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจล่าสุด ชี้เห็นว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจในไตรมาสที่ 3 ขยายตัวในอัตราที่แข็งแกร่ง การจ้างงานใหม่มีการชะลอตัวลงนับตั้งแต่ช่วงต้นปี แต่ก็ยังคงแข็งแกร่งอยู่ในภาพรวม และอัตราการว่างงานนั้นก็ยังคงอยู่ในระดับต่ำ ส่วนอัตราเงินเฟ้อยังคงอยู่ในระดับสูง ระบบธนาคารของสหรัฐนั้นมีเสถียรภาพนะครับ และก็มีความสามารถในการรับมือกับวิกฤตรวมไปถึงการฟื้นตัวหรือที่เรียกกันว่า resilience เงื่อนไขทางการเงินและสินเชื่อที่เข้มงวดมากขึ้นสำหรับครัวเรือนและธุรกิจ มีแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การจ้างงานและอัตราเงินเฟ้อ ซึ่งขอบเขตของผลกระทบเหล่านี้ยังมีความไม่แน่นอน คณะกรรมการยังคงให้ความสำคัญเป็นอย่างมากกับความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อ คณะกรรมการนะครับพยายามที่จะบรรลุการจ้างงานสูงสุด และอัตราเงินเฟ้อที่ 2% ในระยะยาว และเพื่อเป็นการสนับสนุนเป้าหมายเหล่านี้ คณะกรรมการเฟดจึงตัดสินใจรักษาช่วงเป้าหมายอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางไว้ที่ระดับ 5.25 ถึง 5.5% คณะกรรมการจะยังคงประเมินข้อมูลที่เข้ามาเพิ่มเติม และผลกระทบของมันที่มีต่อนโยบายการเงินต่อไป ในการกำหนดขอบเขตกระชับนโยบายเพิ่มเติม ซึ่งอาจจะเหมาะสมเพื่อที่จะนำอัตราเงินเฟ้อกลับลงสู่เป้าหมายที่ 2% เมื่อเวลาผ่านไป คณะกรรมการจะพิจารณาถึงความเข้มงวดสะสมของนโยบายการเงิน ความล่าช้าที่นโยบายการเงินส่งผลต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อ และการพัฒนาการทางเศรษฐกิจและการเงินครับ นอกจากนี้นะครับคณะกรรมการจะยังคงลดการถือครองตราสารหนี้หรือที่เรียกกันว่าการทำ QT ตามที่อธิบายเอาไว้ในแผนการที่ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านี้ คณะกรรมการมีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งที่จะนำอัตราเงินเฟ้อกลับลงสู่เป้าหมายที่ 2% ถ้อยแถลงของ FOMC ได้ย้ำถึงเป้าหมายนะครับทุกท่าน ทางด้านของนะครับบลูมเบิร์กก็มีการรายงานปฏิกิริยาของตลาดทันทีหลังจากทราบผลการประชุมนะครับว่าดัชนี S&P 500 แล้วก็ผลตอบแทนพันธบัตรกระทรวงการคลังนั้นมีการฟื้นตัวเพิ่มขึ้นจากนั้นนะครับในขณะที่เงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงนะฮะนายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดนะครับอยู่ในช่วงของการแถลงข่าวพอดีเลยซึ่งบ่งชี้นะครับว่าในคืนที่ผ่านมานักลงทุนให้น้ำหนัก 78.9% ว่าเฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่เดิมในการประชุมเดือนธันวาคมแล้วก็ให้น้ำหนัก 19.4% ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25% ดังนั้นก็เลยสรุปภาพรวมแบบนี้ครับว่าจากการแถลงในคืนที่ผ่านมานะครับนักลงทุนครับบางคำพูดเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ออกมาในลักษณะที่ดีต่อตลาดรวมถึงดีต่อทองคำมากมายขนาดนั้นอันนี้คือสิ่งที่ประธานเฟดพูดเอาไว้นะครับคือไม่ได้อยากให้ตลาดดีใจเกินไปแต่การกระทำเนี่ยบางทีสวนทางกับคำพูดก็คือการคงอัตราดอกเบี้ยแล้วแล้วก็ตอบแบบอ้ำๆอึ้งๆหน่อยๆนะครับว่าเราจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานนะไม่ได้มีประโยคแบบนี้เหมือนครั้งที่แล้วเพียงแต่ว่ามันก็ยังเปิดโอกาสอยู่ในการขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มเติมถ้าตัวเลขมันมีการเปลี่ยนแปลงสำหรับการประชุมในช่วงของเดือนธันวาคมครับแต่อย่างไรก็ตามตลาดเนี่ยมองว่านี่คือสัญญาณที่ดีแล้วเพราะว่าถ้าเดือนธันวาคมยังคงอัตราดอกเบี้ยอีกนี่อาจจะเป็นจุดพีคที่สุดของอัตราดอกเบี้ยสหรัฐแล้วก็เป็นได้หลังจากนั้นในปี 2024 ก็จะเริ่มมีการปรับตัวลดลงของอัตราดอกเบี้ยนะครับนักลงทุนขอบพระคุณครับ